ใครใช้มือถือระบบ แอนดรอยด์ มือถือทั่วไป คลิปนี้มาเตือนภัยฟังให้จบนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเตือนภัยคนที่ใช้มือถือในระบบ แอนดรอยด์ ล่าสุดนะคะ มีการเตือนภัยออกมานะคะ ทุกคนเป็นข้อมูลสำคัญที่ทุกคนนะคะ จะต้องฟังนะ ฟังจบแล้วก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับคนที่เรารู้จักนะคะ คนที่เรารักจะได้ระมัดระวังกันนะคะ โดยข้อมูลนี้นะคะ เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ นางสาวสิริธิดาพนมวัน ณ อยุธยา ผู้ช่วยผู้ว่าการสายสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ได้เปิดเผยนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ติดตามหลังจากออกมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินนะคะ พบว่าสถาบันการเงินทุกแห่งทำตามกรอบเวลาและมีความคืบหน้าไปตามแผน โดยกรณีถูกหลอกลวงผ่านแอปดูดเงินลดลงในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ตั้งแต่เริ่มมากขึ้นนะคะในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่ามิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบหลอกลวงอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งเมื่อรวมการถูกหลอกลวงแอปดูดเงินตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วถึงมิถุนายนปีนี้นะคะ เกิดความเสียหายถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนระบบ แอนดรอยด์ ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะแอปดูดเงินทุกกรณีนะคะ พบเฉพาะระบบ แอนดรอยด์ อย่าไปโหลดแอปนอก store ทางการนะคะ หรือว่า Play Store ที่เขามีมาให้นะคะ แต่เมื่อโดนหลอกแล้วนะคะ ทำอย่างไร เขาบอกว่าให้ตั้งสติและและหยุดการติดต่อกับมิจฉาชีพทันทีนะคะ แล้วก็แจ้งอายัดธนาคาร ซึ่งจะต้องใช้เวลาอายัดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จึงขอย้ำว่าเมื่อแจ้งอายัดแล้วให้ผู้ที่ถูกหลอกลวงผู้เสียหายนะคะ ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะคะ เพื่อให้ธนาคารดำเนินการต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะ ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบตรวจจับและติดตามบัญชีหรือธุรกรรมต้องสงสัยแบบทันที เพื่อให้การระงับธุรกรรมเป็นการชั่วคราวเมื่อตรวจพบทำได้เร็วขึ้นนะคะ ระบบนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาปีนี้นะคะ หลังจากเริ่มมาตรการตรวจจับของสถาบันการเงินทุกแห่งแล้วในการติดตามเข้าข่ายผิดปกติหรือกระทำความผิดและรายงานไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและมาตรการตอบสนองและรับมือสถาบันการเงินทุกแห่งจัดให้มีช่องทางการติดต่อเร่งด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แยกจากช่องทางให้บริการตามปกตินะคะ เพื่อให้ผู้ใช้แจ้งเหตุได้เร็วรวมทั้งดูแลผู้ใช้บริการที่ได้รับผลกระทบได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ให้ระงับลิงก์ปลอม ลิงก์ที่หลอกลวงนะคะ ทันทีที่ตรวจพบในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ นะคะ หลังจากทุกธนาคารได้ยกเลิกการแนบลิงก์ให้ลูกค้าแล้ว ดังนั้นหากใครนะคะที่มีลิงก์ธนาคารส่งเข้ามา ให้คิดเสมอว่าลิงก์ปลอมห้ามกดห้ามคลิกนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายค่ะ รวมไปถึงเพจปลอมนะคะ เพจปลอมเนี่ยที่แอบอ้างผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะแอบอ้างว่าเป็นผู้การนะคะ ตอนนี้เนี่ยได้แจ้งให้ทาง Facebook ดำเนินการปิดเพจเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นกระบวนการปกตินะคะ เมื่อมีคนมาปลอมตัวเป็นเรานะคะ แจ้งไปที่ Facebook ได้เลย ส่วนตอนนี้นะคะ เจอการหลอกลวงแอบอ้างมาจากหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าหลุดไปจากที่ไหนนะคะ ตำรวจก็จะคุยกับหน่วยงานภาครัฐนั้น และก็จะดำเนินการจัดการทันทีนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าหลายๆธนาคารนะคะกำหนดให้มีการสแกนใบหน้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานการโอนเงินการทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ที่โอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็เกิน สองแสน บาทในวันนั้นๆนะคะส่วนใครที่ไม่ได้มีแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ด้วยการใช้บริการจากบัตร เอ ที เอ็ม หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร แต่ถ้าใครมีแอปพลิเคชันนะคะ หลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยต้องสแกนใบหน้าแล้วนะคะ ก็ฝากเตือนกันไว้นะคะ ทุกคนห้ามโหลดแอปพลิเคชันที่อยู่นอก Play Store เลยนะคะ รวมไปถึงการกดลิงก์ต่างๆนะคะ อันตรายมากๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็มาเตือนภัยนะคะ ใครฟังถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วย หรือใครนะคะ เคยเจอภัยแบบไหนมาหลอกลวงเรานะคะ คอมเมนต์แชร์ไว้ให้ผู้ติดตามของเราได้อ่านนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ และก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ติดตามกันแล้วไม่พลาดสิทธิประโยชน์ข้อมูลข่าวสาร สาระดีๆจากเพจของเราแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ